สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะคะสำหรับช่องพระเครื่องพระบ้านราคาถูกนะคะ วันนี้วันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เป็นวันเสาร์นะ ต้องขอโทษพี่ๆหลายๆคนด้วยนะคะ ที่เมื่อวานวันศุกร์นะคะ ไม่ได้มานะคะ เพราะว่าน็อกนะคะ ไปให้น้ำเกลือให้ยามานะคะ พี่ๆนะ เพราะว่าท้องเสียแล้วก็อาเจียนทั้งคืนเลยค่ะพี่ หนูพยายามจะมาอัดคลิปให้แล้วแหละ แต่คือ อัดได้ไปประมาณสี่องค์เริ่มไม่ไหวแล้วก็เลยต้องพักค่ะเมื่อวานนะ อ่า วันนี้นะคะเป็น อี พี ที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ ทุกรายการ สามร้อย บาทนะคะ ทุกรายการ สามร้อย บาท สี่รายการ หนึ่งพัน บาทไปเลยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ เพราะว่าน้องโดนไปรษณีย์หัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนพี่ๆท่านไหนนะคะที่โอนเงินนะคะ น้องจัดส่งให้ฟรีเลยนะคะ ไม่เสียค่าส่งนะคะ ใช้เป็นขนส่งไปรษณีย์ไทยของปลอดภัยถึงมือแน่นอนนะคะ พี่ๆสามารถดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้ถูกใจก่อนได้นะคะ เพราะว่าพระของน้องเป็นพระเหมาตามบ้าน ถ้าพี่ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแจ้งหมายเลขรายการให้น้องทราบได้เลยนะคะ มาค่ะเบอร์โทรติดต่อนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด หก สอง หก สอง เก้า สาม เก้า นะคะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะทิ้งเบอร์โทรแล้วก็ลิงก์ไลน์ที่ชัดเจนนะคะ ไว้ให้ใต้แสดงความคิดเห็นของ อี พี นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ พี่ๆนะ พี่ๆสามารถดูใต้แสดงความคิดเห็นได้เลยนะคะ จะมีเบอร์โทรลิงก์ไลน์อยู่นะคะ อ่ะ มาค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เริ่มที่รายการแรกกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งค่ะ อ่ะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระกุนะคะ เป็นพระกุเลี่ยมกรอบนะคะ พระกุเก่าเลี่ยมกรอบนะคะ สามร้อยบาทนะคะ พี่ๆนะ อ่ะ องค์นี้รายการที่หนึ่งนะคะ อ่า วันนี้บางองค์อาจจะไม่ได้ส่งให้ชมนะคะ เพราะว่า อ่า หนูยังไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะคะ มือสั่นขออภัยด้วยนะคะ พี่ๆนะ อ่ะ พระกุเก่านะคะ สวยๆเลยนะพี่นะ พร้อมเลี่ยมกรอบนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่สองค่ะ รายการที่สองนะคะ เป็นพระสมเด็จค่ะ พระสมเด็จน้องไม่ทราบที่นะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวหนูเอากระดาษชู่ชิดกล้องก่อน เหมือนจะไม่ค่อยชัด สักครู่นะคะพี่ๆนะ อาจจะมืดไปแวบหนึ่งอ่ะ มาค่ะ รายการที่สองค่ะ รายการที่สองนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จเก่าๆสวยๆนะคะ พี่ๆนะ สามร้อยบาทค่ะ อ่ะ นี่นะคะ พระสมเด็จรายการที่สอง สามร้อยบาทนะคะ อ่ะนี่นะคะ ขออภัยมือสั่นด้วยนะคะ เพราะว่าหนูไม่ค่อยจะดีนะคะ ไม่สบายทุกอาทิตย์เลย แต่ว่ารอบนี้เป็นหนักหน่อยนะคะ อ่ะองค์นี้รายการที่สามค่ะ รายการที่สามเป็นเหรียญหลวงพ่อกันค่ะ รายการที่สามเหรียญหลวงพ่อกันนะคะสามร้อยบาทเหมือนกันนะคะสี่รายการ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่ๆนะ อ่ะองค์นี้รายการที่สามนะคะ เหรียญหลวงพ่อกันค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ รายการที่สี่เหรียญหลวงพ่อฉุยปีหกห้าค่ะ อ่ะรายการที่สี่แล้วนะคะ ด้านหลังนะคะ พี่ๆชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะคะ แจ้งหมายเลขรายการให้น้องทราบได้เลยนะคะอ่ะองค์นี้เป็นรายการที่สี่เหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้านะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ รายการที่ห้าเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะสามร้อยบาทค่ะสองสี่เจ็ดศูนย์ค่ะอ่ะเหรียญหลวงพ่อเดิมรายการที่ห้าค่ะ อ่ะวันนี้หนูอาจจะไม่ได้ส่องให้ชมเป็นบางองค์นะคะอ่าองค์นี้ค่ะรายการที่ห้าค่ะ ต่อไปค่ะต่อไปเป็นรายการที่หกค่ะ รายการที่หกเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ รายการที่หกเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ด้านหลังเป็นยันสี่ค่ะ อ่ะองค์นี้รายการที่หกแล้วนะคะสามร้อยบาทถูกรายการค่ะ นี่นะคะ รายการที่หกเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ วันนี้มือสั่นนิดนึงนะคะพี่ๆนะ อ่ะองค์นี้นะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ พร้อมเลี่ยมกรอบนะคะ รายการที่เจ็ดค่ะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะ อ่าองค์นี้รายการที่เจ็ดค่ะพี่ๆ สวยๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารโลค่ะ เหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารโลรายการที่แปดนะคะสามร้อยบาทค่ะสี่รายการ หนึ่งพัน บาทนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางทุกรายการบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ๆท่านไหนโอนน้องจะส่งให้ฟรีเลยนะคะอ่ะองค์นี้เป็นรายการที่แปดเหรียญอาจารย์ฟั่นค่ะ นี่นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าเหรียญหลวงพ่อดิ่งค่ะ รายการที่เก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะคะ สองสี่แปดหนึ่งค่ะ อ่า องค์นี้รายการที่เก้าเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะคะพี่ๆนะ ชอบรายการไหนแจ้งหมายเลขรายการให้น้องทราบได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขออภัยมือสั่นนะคะ เพราะว่าหนูยังไม่ค่อยดีขึ้นนะคะ อ่ะ องค์นี้ค่ะ รายการที่เก้าค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ รายการที่สิบเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ สองสี่หกหกนะคะ อ่ะ องค์นี้รายการที่สิบค่ะ อ่ะ องค์นี้รายการที่สิบเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมให้ชัดเจนได้นะคะ กดลิงก์ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ มาต่อที่รายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่สิบเอ็ดน้องไม่ทราบที่นะคะ เป็นเหรียญเก่าโบราณนะคะ น้องไม่ทราบที่นะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะ สองสี่แปด สองสี่ห้าแปดนะคะ อ่ะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ องค์นี้นะ น้องไม่ทราบชื่อหลวงพ่อนะคะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะ มือสั่นสองกล้องก็ไม่ค่อยจะชัดต้องขออภัยนะคะ อ่า องค์นี้รายการที่สิบเอ็ดค่ะ ต่อไปรายการที่สิบสองค่ะ รายการที่สิบสอง องค์นี้สวยเลยนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเตารีดนะคะ หลวงปู่ทวดเตารีดนะคะ คมๆสวยๆเลยค่ะ รายการที่สิบสองค่ะ สามร้อยบาทค่ะ อ่ะ องค์นี้รายการที่สิบสองนะคะ หลวงปู่ทวดเตารีด สามร้อยบาทค่ะ ต่อไป ต่อไปรายการที่สิบสามค่ะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญ เป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชนะคะ พร้อมเลี่ยมกรอบนะคะ <coughs> รายการที่สิบสามเหรียญ ติดเหรียญอีกอะ <laughs> รูปหล่อหลวงพ่อพระพุทธชินราชพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะ อ่ะ นี่นะคะ รายการที่สิบสามค่ะ องค์นี้ค่ะ สวยเลยนะคะ เก่าๆนะคะ หน้าท่านยิ้มเลยนะคะ พี่ๆนะ อ่ะ องค์นี้รายการที่สิบสามค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบสี่ค่ะ รายการที่สิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายนะคะ เหรียญหลวงพ่อคล้ายรายการที่สิบสี่ค่ะ สามร้อยบาทนะคะ วัดสว่างอารมณ์ภูเก็ต สองห้าศูนย์หนึ่ง นะคะอ่ะรายการที่สิบสี่ สามร้อยบาทค่ะ เหรียญหลวงพ่อคล้ายค่ะ นี่นะคะ รายการที่สิบสี่นะคะพี่ๆนะ ต่อไปรายการที่สิบห้าค่ะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายรุ่นหนึ่งนะคะ เหรียญหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันนะคะ รุ่นหนึ่งนะคะพี่ๆนะ องค์นี้นะ ด้านหลังค่ะ รายการที่สิบห้าแล้วนะคะพี่ๆนะ สามร้อยบาทค่ะ สี่รายการ หนึ่งพัน บาทนะคะ เหรียญหลวงพ่อคล้ายรุ่นหนึ่งรายการที่สิบห้าค่ะ ต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ รายการที่สิบหกเป็นเหรียญหลวงปู่โตะวัดประดู่ค่ะ อ่า เหรียญหลวงปู่โตะนะคะ รายการที่สิบหกค่ะ สามร้อยบาทนะคะ ไม่ ยังไม่ทันส่องก็คือแบบสวยแล้วนะคะพี่ๆนะ สองห้าหนึ่งแปดค่ะ อ่ะ รายการที่สิบหกนะคะ เหรียญหลวงปู่โตะค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบเจ็ดค่ะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะพี่ๆนะ อ่ะ องค์นี้นะคะ รายการที่สิบเจ็ดค่ะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ศรีนะคะ อ่ะ องค์นี้นะ สองห้าศูนย์สามค่ะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ สามร้อยบาทค่ะ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปดค่ะ รายการที่สิบแปดเป็นเหรียญเก่าหลวงปู่ไข่นะคะ เหรียญเก่าเก็บหลวงปู่ไข่นะคะ รายการที่สิบแปดค่ะ สามร้อยบาทค่ะ ด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่ๆนะ รายการที่สิบแปดเหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ อ่า องค์นี้นะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะ รายการที่สิบเก้าเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ รายการที่สิบเก้าค่ะ องค์นี้นะ สามร้อยบาทนะคะ สี่รายการ หนึ่งพัน บาทไปเลยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาท ส่วนพี่ๆท่านไหนโอนเงินน้องจะส่งให้ฟรีนะคะ องค์นี้รายการที่สิบเก้าเหรียญหลวงปู่สุขค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบค่ะ รายการที่ยี่สิบเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณรายการที่ยี่สิบค่ะ วัดบ้านไร่ด่านขุนทดนะคะ สองห้าหนึ่งเก้านะคะ อ่ะ เหรียญหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเก้าค่ะ รายการที่ยี่สิบค่ะ นี่นะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ สักครู่นะคะพี่ๆนะ เดี๋ยวหนูขอดื่มน้ำก่อนนะคะ มาค่ะ ต่อที่รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งค่ะ สองสี่แปดหนึ่งนะคะ อ่ะ เหรียญหลวงพ่อดิ่งรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองค่ะ รายการที่ยี่สิบสองเหรียญหลวงปู่ศรีอายุยืนค่ะ อ่ะ รายการที่ ยี่สิบ ยี่สิบสองนะคะ อ่ะ เหรียญหลวงปู่ศรีอายุยืนนะคะ สองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ อ่ะ เหรียญหลวงปู่ศรีอายุยืนค่ะ องค์นี้นะคะ รายการที่ยี่สิบสองค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามค่ะ รายการที่ยี่สิบสามเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ รายการที่ยี่สิบสามเหรียญหลวงพ่อฉุยปีหกห้าค่ะ ด้านหลังนะคะ อ่ะ รายการที่ยี่สิบสามแล้วนะคะ พี่ๆนะ ทุกรายการสามร้อยบาทนะคะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด หก สอง หก สอง เก้า สาม เก้า นะคะ อ่ะ ต่อมารายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่เหรียญหลวงพ่อกันค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่เหรียญหลวงพ่อกันนะคะ อ่ะ นี่นะคะ รายการที่ยี่สิบสี่เหรียญหลวงพ่อกันค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้าค่ะ รายการที่ยี่สิบห้าเหรียญฤาษีลิงดำค่ะ สองห้าสองหนึ่งนะคะ เหรียญฤาษีลิงดำรายการที่ยี่สิบห้าค่ะ ด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ อ่ะ รายการที่ยี่สิบห้าค่ะ เหรียญฤาษีลิงดำค่ะ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกค่ะ รายการที่ยี่สิบหกเหรียญหลวงพ่อเกษมค่ะ สองห้าหนึ่งแปดนะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ เป็นเหรียญเก่าเลยนะคะ พี่ๆนะ รายการที่ยี่สิบหกค่ะ อ่ะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ อ่ะ องค์นี้ค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดเป็นพระซุ้มกอนะคะ เป็นพระซุ้มกอค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ สามร้อยบาทค่ะ อ่ะ นี่นะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดพระซุ้มกอค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดค่ะ รายการที่ยี่สิบแปดเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวค่ะ รายการที่ยี่สิบแปดเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวนะคะ สามร้อยบาทค่ะ สี่รายการ หนึ่งพัน บาทนะคะ สองห้าหนึ่งสามค่ะ อ่ะ องค์นี้นะ เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวนะคะ อ่ะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบแปดค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ รายการที่ยี่สิบเก้าเป็นเหรียญเก่า เหรียญ หล่อเก่าโบราณนะคะ น้องไม่ทราบที่นะคะ อ่ะ รายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ แต่สวยเลยนะคะ พี่ๆนะ องค์นี้นะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ นี่ค่ะ ต่อไปรายการที่สามสิบค่ะ รายการที่สามสิบเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมรายการที่สามสิบนะคะ ด้านหลังเป็นยันสี่ค่ะ อ่ะ นี่นะคะ รายการที่สามสิบเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดค่ะ รายการที่สามสิบเอ็ดเป็นเหรียญกลมนะคะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะ สองห้าหนึ่งสองนะคะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ด้านหลังค่ะพี่ๆ อ่า องค์นี้รายการที่สามสิบเอ็ดเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสองค่ะ รายการที่สามสิบสองเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ สองห้าศูนย์สามนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงรายการที่สามสิบสองค่ะ สามร้อยบาทนะคะ สี่รายการ หนึ่งพัน บาทไปเลยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ อ่ะ องค์นี้รายการที่สามสิบสองเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ ต่อไปรายการที่สามสิบสามค่ะ รายการที่สามสิบสามนะคะ น้องจำชื่อพระไม่ได้อีกแล้วนะคะ พี่ๆนะ องค์นี้รายการที่สามสิบสามค่ะ สองสี่ห้าเก้านะคะ สามร้อย บาทเหมือนกันนะคะ ถ้ามีราคาอื่นเดี๋ยวน้องจะแจ้งก่อนนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะที่เลือกเป็นเก็บเงินปลายทางนะคะ น้องขอความกรุณานะคะ เตรียมเงินให้พร้อมรอรับที่หน้าบ้านไม่เลื่อนนัดนะคะ พี่ๆนะ จนของตีกลับนะคะ เพราะว่าน้องตั้งใจอัดทุกคลิปให้พี่ๆชมนะคะ ช่วยกันเอ็นดูสงสารน้องนะคะ พี่ๆนะอ่ะองค์นี้รายการที่สามสิบสามค่ะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่ค่ะรายการที่สามสิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมค่ะ สองสี่แปดสี่นะคะ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมรายการที่สามสิบสี่ค่ะ นี่นะคะ รายการที่สามสิบสี่เหรียญหลวงพ่อคงค่ะ ต่อไปรายการที่สามสิบห้าค่ะ รายการที่สามสิบห้าเหรียญหลวงพ่อลุ่นค่ะ รายการที่สามสิบห้าเหรียญหลวงพ่อลุ่นนะคะ สามร้อยบาทค่ะ อ่ะรายการที่สามสิบห้าเหรียญหลวงพ่อลุ่นค่ะ ต่อไปรายการที่สามสิบหกค่ะ รายการที่สามสิบหกเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะ สองสี่หกศูนย์ค่ะ รายการที่สามสิบหกนะคะ สามร้อยบาทค่ะ สี่รายการ หนึ่งพัน บาทนะคะ อี พี นี้น้องอาจจะไม่ได้ส่องให้ชมทุกองค์นะคะ เพราะว่ามือสั่นนะคะพี่ๆนะอ่ะองค์นี้นะคะ รายการที่สามสิบหกค่ะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดค่ะ รายการที่สามสิบเจ็ดเป็นพระกิ่งค่ะ พระกิ่งรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ สามร้อยบาทค่ะพี่ๆ ใต้ฐานมีรอยจานนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดค่ะ สามร้อยบาทนะคะ อ่ะ อ่ะ เป็นพระกิ่งนะคะ องค์นี้นะ รายการที่สามสิบเจ็ดค่ะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดค่ะ รายการที่สามสิบแปดเหรียญหลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่สามสิบแปดเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ สามร้อยบาททุกรายการนะคะ เหรียญหลวงพ่อเงินรุ่นสุดท้ายนะคะ สองห้าหนึ่งแปดค่ะ รายการที่สามสิบแปดค่ะ องค์นี้นะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้าค่ะ รายการที่สามสิบเก้าเหรียญหลวงพ่อปานค่ะ เหรียญหลวงพ่อปานสองสี่แปดสามนะคะอ่ะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ อ่ะองค์นี้รายการที่สามสิบเก้าเหรียญหลวงพ่อปานค่ะ ต่อไปรายการที่สี่สิบค่ะ รายการที่สี่สิบเหรียญหลวงพ่อสุดค่ะ รายการที่สี่สิบเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ อ่าองค์นี้นะคะ รายการที่สี่สิบเหรียญหลวงพ่อสุดค่ะ สามร้อยบาท สี่รายการ หนึ่งพัน บาทไปเลยนะคะ อ่ะต่อมารายการที่ สี่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่สี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะ ด้านหลังนะคะ อ่ะองค์นี้ค่ะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสองค่ะ รายการที่สี่สิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังเป็นหนุมานนะคะ สองห้าสองหนึ่งค่ะ อ่ะรายการที่สี่สิบสองนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ หลังหนุมานนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสามรายการสุดท้ายของรายการสามร้อยบาทนะคะ อ่ะองค์นี้ค่ะ รายการที่สี่สิบสามเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ ด้านข้างองค์ท่านมีรอยจานนะคะ อ่ะ องค์นี้เป็นรายการสุดท้ายของสามร้อยบาทนะคะ สี่รายการ หนึ่งพัน บาทนะคะ เดี๋ยวสี่รายการสุดท้ายของ อี พี นี้จะเป็นราคาห้าร้อยบาทนะคะ อ่ะ องค์นี้รายการที่สี่สิบสามเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปสี่รายการต่อไปนี้นะคะ จะเป็นราคาห้าร้อยบาทนะคะ อ่ะ มาค่ะ อ่ะ หนูนับเป็น เป็นองค์แรกเป็นองค์แรกของราคาห้าร้อยเป็น รายการที่ รายการ A นะคะ เพราะว่ามีพี่ๆแนะนำนะคะ ว่าให้พูดแตกต่างหน่อยเพราะงงนะคะ อ่ะ องค์นี้เป็นรายการที่ A นะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ อ่ะ เหรียญหลวงพ่อไปค่ะ รายการ A นะคะ ห้าร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อไปพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะ สี่รายการสุดท้ายราคาห้าร้อยนะคะ อ่ะ องค์นี้นะคะเป็นรายการแรกนะคะ รายการ A นะคะ ห้าร้อยบาทค่ะ ต่อไปเป็นรายการ B ค่ะ รายการ B นะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะ รายการ B นะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมค่ะ เลี่ยมกรอบสีทองนะคะ รายการ B นะคะ อ่านี่ค่ะ รายการ B เหรียญหลวงปู่ทวดเลี่ยมกรอบสีทอง ห้าร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อมาค่ะ รายการ C ค่ะ รายการ C เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพร้อมเลี่ยมกรอบสีทองล้อมเพชรนะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาทนะ สี่รายการสุดท้ายต่อไปนี้ราคา ห้าร้อยบาทนะคะ อ่านี่ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินเลี่ยมกรอบสีทองล้อมเพชรรายการ C นะคะ อ่าองค์นี้รายการ C ค่ะ ต่อไปรายค่ะรายการ D ค่ะ รายการ D เป็นรายการสุดท้ายสำหรับ อี พี นี้แล้วนะคะอ่ะมาค่ะ รายการ D ค่ะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะนะคะ เลี่ยมกรอบสีทองล้อมเพชรค่ะ รายการ D ห้าร้อยบาทนะคะ A B C D นะคะ ราคา ห้าร้อยบาทนะคะ ที่เป็นรายการ A B C D เพราะว่ามีพี่ๆแนะนำนะคะ ให้พูดแตกต่างนะคะ เพราะว่างงนะคะพี่ๆนะอ่ะหนูแก้ไขปรับเปลี่ยนให้แล้วนะคะอ่ะองค์นี้รายการ D ค่ะ ห้าร้อยบาทค่ะอ่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ อี พี ที่ เจ็ดสิบเจ็ด ก็จบลงแล้วนะคะ ฝากพี่ๆนะคะ ช่วยกันเป็นกำลังใจให้น้องโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องด้วยนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปน้องหรือเพิ่งมาเจอช่องน้องนะคะ กดติดตามกันไว้นะพี่นะ กดติดตามกันไว้นะคะ รายการ สามร้อยบาทนะคะ ที่น้องไล่เลยนะคะ พี่ๆนะ ทุกรายการ สามร้อยบาท สี่รายการ หนึ่งพัน บาทนะคะ แล้วก็ สี่รายการสุดท้ายนะคะ A B C D นะคะ ราคา ห้าร้อยบาทนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาท ส่วนพี่ๆท่านไหนโอนน้องจัดส่งให้ฟรีเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่เลือกเป็นเก็บเงินปลายทางน้องขอความกรุณาเลยนะคะ เตรียมเงินรอรับที่หน้าบ้านให้พร้อมนะคะ ไม่เลื่อนนัดนะคะ จนของตีกลับนะคะ พี่ๆนะแบบนี้ไม่น่ารักนะคะ น้องจะบอกทุก อี พี เลยนะคะ อย่าทำแบบนี้กับน้องนะคะ เพราะว่าน้องตั้งใจพูดแล้วก็ตั้งใจทำทุก อี พี เลยนะคะ ให้พี่ๆได้ชมนะคะ พี่ๆนะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดน้องต้องขออภัยแล้วก็ขอโทษพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ กราบสวัสดีค่ะ